ตอนนี้นะคะก็กำลังจะไปฟูจินะคะขึ้นรถไฟไปชินจูกุเพื่อที่จะต่อรถบัสค่ะ ตอนนี้นะคะถึงชินจูกุแล้วนะคะโคตรงงรถไฟฟ้ามีหลายสายมากนะคะคือเยอะแบบ เยอะมาก ตอนนี้กำลังหาทางไปอยู่คืองงมากว่าต้องขึ้นรถบัสตรงไหน มีรถไฟฟ้าเป็นแบบร้อยร้อยสายอะอลังการมากอะยังต้องเข็นกระเป๋าขึ้นทางลาดซึ่งกระเป๋าเราหนักมากกว่า20 โล คือหนักมาก แล้วดูทางลาดอลังการ เฮ้ย ใจร้ายเกินไปแล้ว นี้นะคะอยู่ที่รอรถบัสไปฟูจิแล้ว คือแบบที่รอแบบอลังการ แปลว่าแบบระบบ เขาเรียกว่าอะไร transportation ของเขาคือดีมาก แล้วแบบทุกคนแบบมีน้ำใจมากแบบช่วยแบบทุกคนเลยอะ ตอนนี้นะคะถึงสถานีรถไฟคาวาฟูจิโกะแล้วนะคะ ถึงโรงแรมแล้วนะคะ เราพักที่เลควิลล่านะคะ คือเขาจะพาไปส่งที่มินิมาร์ท ตอนนี้นะคะอยู่ในรถแล้วคือน่ารักมาก รถน่ารักมาก <laughs> I told the people that
Oh, okay.
subscribe my YouTube channel.
Oh, really? <laughs>
Your car is so cute.
Okay, thank
<laughs> ซื้อมาเยอะมาก เดี๋ยวจะทำแบบ เปิดถุงรีวิวว่าเซเว่นที่ญี่ปุ่นอะไรอร่อย มาลองชิมดูว่าสปาเกตตี้เซเว่น ที่นี่รสชาติยังไง อร่อยอ่ะ ดีงามอ่ะ ราคาประมาณ100 บาทเฮ้ยดีอ่ะ คือโรงแรมที่พักดีมากอะ แบบมี2ชั้น แล้วแบบชั้นล่างก็จะแบบ ที่นั่งแบบกินข้าวอะไรเงี้ย แล้วก็แบบเป็น ห้องครัว ขึ้นไปชั้นบนก็จะเป็นแบบห้องนอน มันจะมีบันไดขึ้นไป อันนี้เป็นส้วม เปิดไฟยังไง นั่นแหละ อันนี้ก็คือส้วม แล้วก็อันนี้แบบเป็นห้องน้ำ แล้วทีนี้ความพีก็คือมีสระน้ำกับห้องน้ำแบบนี้ แล้วก็มีห้องลับ แบบ มีเฉพาะห้องลิลลี่เท่านั้น เฮ้ยหนาวมาก เป็นออนเซ็นส่วนตัว แล้วแบบดีงามมากอ่ะ แบบดูวิวได้ แล้วแบบอันนี้อยู่ในห้องของเราเลยอ่ะ ออนเซ็นส่วนตัวด้วยอ่ะ ดีงามสุดมีที่นั่งชิลออนเซ็นแล้วนะจ๊ะ เฮ้ย ตื่นเต้นอ่ะ เฮ้ย คือน้ำร้อนมาก คือน้ำร้อนมาก อลังการมากจริงๆ ร้อนอะ ลงไปนี่เป็นหมันได้เลย ก็ตอนนี้นะคะ อยู่ในออนเซ็น คือแบบตอนแรกกว่าจะทำใจลงได้คือร้อนมาก แต่นี่ก็แบบทำใจลงมาได้แล้วนะคะ รู้สึกผ่อนคลายและสบายใจมาก เฮ้ย ออนเซ็น คือนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ เฮ้ยมีหมาเห่า หมาจะไม่มามองเราใช่ไหมเนี่ย เดินขึ้นบันไดมาก็จะเจอแบบนี้ เป็นสองห้อง เป็นเตียงแบบปกติ กับ นี่เป็นเตียงแบบญี่ปุ่น เราก็ต้องมากางฟูกเอา ก็เลือกได้ ว่าจะนอนแบบเตียงปกติหรือว่าจะนอนแบบเตียงญี่ปุ่น ก็ของที่ลิลลี่พกมาญี่ปุ่นจะมีอะไรบ้างก็ไปดูกันเลย ตัวแรกที่พกมานะคะ เป็น cleansing water ของ New Formula ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสำหรับ sensitive skin นะคะ ก็คือผิวแพ้ง่าย ก็ลิลลี่ก็ใช้เหยาะกับสำลีแล้วก็เช็ดบริเวณใบหน้าให้หมดจด อย่างที่2นะคะที่ลิลลี่พกมาด้วยนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ เป็น Mentholatum นะคะ Acne Deep Cleansing and Whitening Wash ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยขจัดความมันแล้วก็พวกสิ่งสกปรกที่ค้างค้างอยู่ในผิว ซึ่งพวกสิ่งสกปรกเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นสาเหตุของการเกิดสิวนะ ด้วยความที่แบบลิลลี่ก็กลัวน้ำแบบหรืออากาศอะไรเงี้ยที่มันเปลี่ยนไปจากบ้านเราลิลลี่ก็เลยอยากจะพกอะไรที่แบบมันยับยั้งการเกิดสิวมาด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะค่อนข้างตอบโจทย์เลย เพราะว่าตัวลิลลี่เองเนี่ยเป็นคนที่มีผิวหน้าแห้งแล้วก็มีความมันบริเวณ T-zone ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติใช้โฟมล้างหน้าที่มันแห้งเกินไปเนี่ยจะทำให้แบบหน้ามันสากๆแล้วก็เป็นขุยๆแต่งหน้าแล้วก็ลอกๆอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้มันไม่ทำให้เกิดการแห้งตึง ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะทำให้ผิวอิ่มน้ำถึง 72 ชั่วโมงหลังล้างหน้าเฮ้ยทำให้ผิวไม่แห้งด้วยเพราะอากาศที่ญี่ปุ่นอ่ะค่อนข้างแห้งแบบหายใจเข้าอย่างเงี้ยมันแห้งเข้าใจป่ะแบบผิวมันแต่ผิวขาดน้ำอ่ะอันนี้ก็เลยแบบตอบโจทย์นะคะ เพราะว่าแบบไม่ทำให้ผิวแบบขาดความชุ่มชื้นนะคะ แต่ว่าก็ไม่ทำให้ผิวมันด้วย นอกจากนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการที่ทำให้ผิวกระจ่างใสด้วยนะคะ ก็คือแบบมี Whitening Agent เนาะเวลาแบบเราถ่ายรูปเราถ่ายวิดีโอ vlog work อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งฟิลเตอร์นะคะเพราะว่าแบบหน้าเรามันขาวกระจ่างใส ชนะเลิศส่วนตัวนี้นะคะก็เป็นลายเดียวกันก็คือ Mentholatum Acne Sealing Gel ซึ่งเป็นเจลแบบแต้มสิว ตัวนี้เนี่ยก็จะแบบทำให้แบบสิวเรายุบเร็วขึ้นแล้วก็ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวนะคะแล้วก็พกเป็นลาแมมาค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นเหมือนแบบเป็น primer ก่อนที่จะมาผิวอะแต่ว่าคือลิลลี่ก็ทาตัวนี้ไปเลยเพราะว่าเหมือนแบบมันให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีลิลลี่ก็ใช้ไปเลยใช้แบบทาเหมือนเป็นเซรั่มไปเลยแต่ว่าหน้าก็ไม่เป็นไรนะน่าจะโอเคนะใช้ไม่น่าจะใช้แบบนี้ได้เหมือนกันเพราะว่าลิลลี่ใช้แล้วมันก็ work อะแบบหน้าก็ดี ต่อมานะคะก็ที่ขาดไม่ได้ก็ต้องเซรั่มชาเขียวลูกรักของ Innisfree เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะแล้วก็อีกอันนึงเป็น Innisfree Green Tea Balancing Lotion ซึ่งฉลากได้ทำการลอกไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าใช้อย่างสมบุกสมบันมากๆสองตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นให้ผิวเพราะว่าอากาศที่นี่แห้งมากๆค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น eye cream ของ Clinique นะคะ ลิลลี่ใช้จะหมดแล้วเป็น All About Eye ดีมากเลยให้ความชุ่มชื้นกับใต้ตาได้ดีมากๆค่ะอันนี้เป็นลังโคมนะคะ Blanc Expert ค่ะอันนี้เป็น Day Cream ที่ลิลลี่ใช้นะคะเพราะว่ามันมีค่า SPF ด้วย SPF อันนี้รู้สึกจะประมาณ30นะคะ ก็อันนี้ใช้ดีมากลิลลี่ชอบมากใช้แล้วหน้าไม่มันด้วยแล้วก็ใช้เป็นครีมกันแดดของ La Roche-Posay นะคะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ชอบมี SPF 50 บวกเพราะว่าถึงอากาศของญี่ปุ่นจะหนาวเนี่ยแต่ว่าแบบแดดมันแรงอะยังไงก็ต้องทาครีมกันแดดอยู่ดีนะคะเพื่อป้องกันผิวจากรังสี UV อันนี้ก็ work อยู่ เย้ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 7 โมงเกือบ 8 โมง เมื่อเช้าลิลลี่ได้ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นตรงภูเขาไฟฟูจินะคะสวยมากแบบ มันเหมือนมีกระจกสะท้อนนะคือดีงามมากแล้ววันนี้ลิลลี่ตื่นด้วยความที่ตื่นตี 4:30นะคะก็เลยมีเวลาแบบแช่ออนเซ็นแต่งหน้าแต่งตัวทำผมเวอร์วังอะไรอย่างเงี้ยคือแบบลิลลี่จะมันจะขึ้นไปถ่ายรูปนะคะกับดอกไม้อลังการนะคะเฮ้ยตื่นเต้น <laughs> ก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะซื้อตั๋วไปชมซากุระเรียบร้อยแล้วนะคะ ราคา 2,000 เยนค่ะ เท่ากับประมาณ 600 บาท ซึ่ง เราจะต้องไปขึ้นรถนะคะที่ number 7 คืออะไรรถบัส number 7 ตอน 8:50 ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8 โมงกับอีกนิดๆ ก็มีเวลาถ่ายรูปเล่นที่สถานีก่อน นี่นะคะก็อยู่ในทุ่งดอกไม้แล้ว ดอกไม้เต็มเลย คือร้อนมากอะ ตอนนี้นะคะกลับมาสถานีคาวากุจิโกะแล้วค่ะเมื่อกี้หลับตลอดทางเลย แต่มากินโอโต เรียกว่าอะไรนะเธอ โอโตฟุโดะ มากินโอโตฟุโดะนะคะ การขึ้นไปถ่ายเนี่ย ไม่ใช่อะไรเล่นๆเลยนะคะ คือแบบ บันไดสูงมากอะ เหนื่อยแล้วเนี่ย มาจากนู่น